พามารู้จักกับ กล้วยไม้ประเภทหวายอีกชนิดหนึ่งครับ ฟอสซิดัน ชื่อเขาครับ เหมือนกับเอื้องเงินหลวง แต่จะต่างกันตรงที่จุด ข้างในจะมีสีแดง ครับ ชื่อเขา หวายฟอสซิดัน ปลูกรวมกันมันก็จะสวยครับ ต้นสั้นครับไม่สูงมาก ดอกจะสวยทน แล้วก็นานด้วยดอกจะนานมากอะ เหมือนเอื้องเงิน เหมือนเอื้องเงิน เอื้องเงินจะมีสองประเภทสีเหลืองกับสีขาวแดงถ้าผสมกันนะ มันจะออกมาเป็นแบบนี้ คือมีทั้งสองสี ต้นไม่สูงครับ ประมาณสัก6 นิ้ว แต่ดอกเขาจะสวยทนนาน จะมีสองสีสีเหลืองกับสีแดง ปกติเอื้องเงินนี้เขาจะมีสีเดียว ถ้าข้างในสีแดงแดงเลยเหลืองก็เหลืองเลย แต่นี่มีทั้งสองสี น่าเป็นลูกผสม เลยชื่อฟอสซิดัน ลำต้นไม่สูงครับ แต่บาง อีกประเภทหนึ่งสูงมากเลยเป็นเมตรเป็นฟุต แต่ดอกสวยชัด แต่นี่คือดอกไม่ชัด มันก้ำกึ่งระหว่าง เอื้องเงิน ที่มีข้างในสีเหลือง กับเอื้องเงิน ที่มีข้างในสีแดงเอามาผสมกันก็จะมีสองสี ลำต้นก็สูงเป็น ไม่สูงมาก เวลาดอกจอกดอกพร้อมกัน สวยครับ ฟอสซิดัน